สวัสดีครับ เคสในวันนี้นะครับ 370,000 กิโลเมตรนะครับ กับการซ่อมอาการเฉพาะทางนะครับนิสสัน NP300 ครับ วูบสะดุดสั่นดับนะครับ จบที่การจูนกล่อง ECU ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับที่ตามทฤษฎีเนี่ยนะครับ เราแก้ไขนะครับ เราไล่ตามข้อมูลนะครับ แต่ว่าเนื่องจากรถมีไมล์ค่อนข้างเยอะนะครับ 370,000 โดยประมาณนะครับ ปรากฏว่าชิ้นส่วนหลายตัวนะครับมีปัญหานะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ เคสนี้เป็นอีกหนึ่งเคสตัวอย่างนะครับที่การแก้ตามทฤษฎีนะครับ มันอาจจะบานปลายแล้วก็อาจจะไม่จบง่ายๆนะครับ เรามีวิธีนะครับที่จะทำให้งานจบง่าย แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายครับคันนี้ใช้งานมา 371,386 กิโลเมตรครับ NP 300นะครับวิ่งมา 370,000นะครับหลายส่วนสึกหรอนะครับโดยเฉพาะระบบหัวฉีดครับ โค้ดที่เราเจอนะครับ P1622 นะครับเป็นการแจ้งเกี่ยวกับการลงทะเบียนหัวฉีดครับอันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานของเครื่องยนต์ครับเป็นแค่การแจ้งว่าลงทะเบียนหัวฉีดนะครับไม่ตรงนะครับมีการเปลี่ยนหัวฉีดมานะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ แต่เคสที่เราเจอนะครับข้อมูลที่เราเจอในโค้ดก็คือ 0193 เนี่ยอันนี้เกี่ยวแรงดันเชื้อเพลิงครับเกี่ยวเซ็นเซอร์รางนะครับที่มีปัญหาครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันครับ
สวัสดีครับเคสในวันนี้นะครับนิสสันนาวาร่า NP 300นะครับมีปัญหาก็คือ มีอาการออกตัวนะครับ เหมือนสะดุดนะครับ อาการเหมือนสะดุดแล้วก็บางครั้งมีอาการดับนะครับ เครื่องกระพือเครื่องหอบนะครับ อันนี้เป็นอาการเฉพาะตัวนะครับของ ตระกูลนิสสันดีเซลนะครับ หลังจากผ่านการใช้งานนะครับ ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงมีปัญหานะครับ การควบคุมและรักษาแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงในราง common rail นะครับ เกิดปัญหาครับ ไม่นิ่งนะครับ เกิดการสวิงนะครับทำให้ตัวรถมีปัญหาครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันครับ แต่ก่อนอื่นตอนนี้เลยนะครับ เรากำลังทำการล้างตรงระบบหัวฉีดอยู่ครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกของการแก้ไขปัญหาระบบน้ำมันเชื้อเพลิงของรถยนต์ตระกูลนิสสันและก็รถดีเซล common rail ทั่วไปครับ จะต้องทำวิธีนี้ก่อน
ได้ยินเสียงผิดปกติไหมครับ รถคันนี้มีอาการสตาร์ทยาวนะครับ แล้วก็มีเสียงเคกนะครับ รวมทั้งมีอาการหอบด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังอีกทีครับ โอเค เราไปเริ่มแก้ไขกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราทำการล้างตรงระบบหัวฉีดนะครับด้วยน้ำยาสูตรพิเศษของเรานะครับ ที่จะสามารถชะล้างทำความสะอาดภายในระบบเชื้อเพลิงทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวฉีดนะครับ SCV ตัวภายในปั๊มรางหัวฉีดนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในระบบหัวฉีดนะครับ เราทำการล้างตรงครับด้วยเครื่องนะครับแล้วน้ำยาสูตรพิเศษของเราครับ นอกจากนั้นนะครับเราทำการตรวจสอบให้ไส้กรองโซล่าครับรถที่มีปัญหาระบบเชื้อเพลิงนะครับ นอกจากล้างหัวฉีดแล้วนะครับไส้กรองโซล่าจำเป็นที่จะต้อง reset ครับถึงแม้จะบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เราต้องจัดการแก้ไขครับเพราะเราไม่รู้ภายในเป็นยังไงนะครับ เราเปลี่ยนไส้กรองเราก็เห็นอย่างชัดเจนครับ
ตอนนี้นะครับเราทำการล้างตรงระบบหัวฉีดนะครับ โดยใช้เครื่องล้างตรงอัตโนมัติโดยเฉพาะนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ระหว่างการล้างเนี่ยนะครับ ก็จะมี เสียงเครื่องยนต์นะครับก็จะมีการเดินที่ไม่เรียบสะดุดเป็นจังหวะนะครับ สังเกตได้ง่ายๆจากเข็มไมล์นะครับ เข็มวัดรอบเนี่ยจะมีการสั่นนะครับ เป็นช่วงเป็นจังหวะนะครับ มีการกระตุกนะครับ เป็นจังหวะไม่ราบเรียบไม่นิ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น ต้นเหตุนะครับของปัญหาเลยก็คือถ้าลูกค้าแจ้งว่ามีอาการออกตัวนะครับ ไม่ค่อยมีกำลังนะครับ แต่ว่าพอรอบสูงไปแล้วก็เหมือนจะขับได้ปกติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องชะลอรถหรือออกตัวใหม่หรือเข้าหรือเดินหน้าถอยหลังเนี่ยนะฮะจะค่อนข้างขับยากลำบากมาก บางครั้งสั่นแล้วก็ดับไปเลยนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงกันดีกว่านะครับที่เป็นต้นเหตุนะครับของปัญหาอาการหอบอาการสั่นนี้นะครับ แต่เรานะครับจับอาการได้ก็คือมันผิดปกติครับจากการขับขี่แล้วก็จากเสียงเครื่องยนต์ที่ มันมีอาการหอบนะฮะเรามาดูกันครับ เราจะโฟกัสไปที่ fuel rail pressure นะครับคือแรงดันในราง common rail นะครับเห็นไหมครับว่าตัวเลขสูงสูงและต่ำสุดนะครับ ตอนนี้นะครับมีการสวิงนะครับแล้วก็ไม่นิ่งนะครับ ต่ำสุดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 28,000 kPa นะครับแล้วก็สูงสุด นะลงไปบางช่วงที่มันกระตุกเนี่ยลงไปถึง 26,000 นะครับ 26,000 kPa นะครับที่มันกระตุกนะ แต่ถ้าจังหวะปกติเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ 29 29,000 30,000นะครับอยู่ประมาณนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีอาการกระพือเนี่ยรอบเครื่องก็จะตกลงนะครับ
ก็นับว่าเป็นสูตรสำเร็จของช่างนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับตัวระบบเชื้อเพลิงนะครับโดยเฉพาะแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงที่ไม่คงที่ไม่นิ่งนะครับจะต้องเปลี่ยนตัว SCV ครับซึ่งเป็นจุดแรกเลยนะครับที่จะต้องทำการแก้ไขครับเพราะว่าถ้าการรักษาแรงดันไม่ดีแล้วนะครับ ทำให้มีปัญหาแน่นอนครับนอกจากนั้นในเรื่องของการรักษาแรงดันนะครับของเชื้อเพลิงนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาวะต่างๆนะครับจะต้องอยู่ในค่าที่ปกติครับเราทำการตรวจสอบนะครับแล้วก็ทำการแก้ไขตามขั้นตอนครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนชิ้นส่วนในระบบเชื้อเพลิงไปแล้วนะครับเราต้องทำการ supply แล้วก็ learning pump นะครับตามขั้นตอนเลยนะครับเพื่อจะให้เกิดการเรียนรู้นะครับเกิดการสื่อสารนะครับการทำงานร่วมกันระหว่างซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์นะครับว่าจะเป็นตัว SCV นะครับแล้วก็ตัวโปรแกรมนะครับที่อยู่ในกล่อง ECU ในการควบคุมการทำงานครับจะต้องรีเซ็ตเข้าสู่ค่ามาตรฐานนะครับและตอนนี้นะครับระบบนะครับ EDTC เนี่ยแจ้งว่ามีโค้ดเกี่ยวกับการลงทะเบียนหัวฉีดนะครับไม่มีการคือก่อนหน้านี้รถเครื่องยนต์คันนี้มีการเปลี่ยนหัวฉีดมานะครับแล้วก็ไม่ได้ทำการลงทะเบียนหัวฉีดมาครับเดี๋ยวเราจะทำการลงทะเบียนหัวฉีดไปพร้อมกันเลยนะครับซึ่งมีผลนะครับกับการทำงานของเครื่องยนต์ครับอาการเคอาการสั่นนะครับอาการสะดุดนะครับมีผลมากๆเลยกับการลงทะเบียนหัวฉีดครับเดี๋ยวเราทำการแก้ไขนะครับ สำหรับคันนี้ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าค่าแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมีปัญหานะครับทั้งที่ระบบส่วนใหญ่แล้วยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ เราสงสัยอยู่ 2 อย่างก็คือในส่วนของระบบสื่อสารระบบสัญญาณไฟนะครับที่ทำการ ป้อนนะครับ แล้วก็ทำการส่งสัญญาณของแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยกลับสู่กล่อง ECU ครับ เราทำการตรวจสอบกล่อง ECU นะครับ แล้วก็ทำการตรวจปลั๊กสายไฟต่างๆนะครับ ให้อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับ ตรวจสอบแล้วนะครับ ก็ทำความสะอาดนะครับ ตรวจเช็คนะครับ พินต่างๆ สายไฟต่างๆ ว่ามี ปัญหานะครับที่ขั้วที่พินหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าไม่มีปัญหานะครับ การส่งสัญญาณนะครับในการ เซ็นเซอร์นะครับของแรงดันนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ ไม่มีความผิดปกติอะไรนะครับ สภาพสายไฟ สภาพปลั๊กนะครับ หรือแม้แต่กล่อง ECU เองนะครับ เราทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับต้องบอกตรงว่าเลขไมล์ค่อนข้างเยอะนะครับ สภาพของหัวฉีดเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับ มีการรั่วนะครับในระบบค่อนข้างพอสมควรนะครับ แต่ยังสามารถใช้งานได้ครับ ไม่มีอาการผิดปกติอะไรนะครับ เราทำการจูนนะครับ แก้ไขนะครับ ให้สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ในระดับที่ ยอมรับได้ครับ ถึงแม้จะผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ยังไม่ต้องซ่อมหัวฉีดครับ เราจูนนะครับ เพื่อจะสามารถที่จะใช้งานได้ต่อครับ สามารถใช้งานได้นะครับ หลังที่เราทำการทดสอบแล้วก็ถือว่าคันนี้ผ่านนะครับ คันนี้นะครับจบนะครับทั้ง2อย่างคืออย่างแรกคือการแก้ไขนะครับในลักษณะของการตามข้อมูลก็คือการแก้ไขตามชิ้นส่วนที่สึกหรอครับ อย่างที่2เลยก็คือมีการจูนแก้นะครับ จูนปรับนะครับ เพื่อรักษาแรงดันนะครับ เพื่อควบคุมแรงดันการทำงานของระบบเชื้อเพลิงนะครับ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพื่อชดเชยกับการสึกหรอนะครับ ที่เกิดขึ้นตามอายุการใช้งานครับ คันนี้ก็ถือว่าจบสวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนชิ้นส่วนแล้วก็การจูนนะครับ เพื่อเพิ่มสมรรถนะ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ ได้อย่างยาวนานนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาเคสนี้ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนหัวฉีดครับ ใช้งานไปก่อนครับ โอเคครับ กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับ จาก The Garage Master ครับ เราเน้นการไล่รถจบนะครับ มีปัญหาเกี่ยวรถยนต์สามารถโทรเข้ามานัดหมาย นัดซ่อมได้เลยครับ